สวัสดีครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับ ต้นฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูแล้วก็หงเป่าสือนะครับหงเป่าสือก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ ที่เราปลูกไว้ นะครับ ก็ ทดลองไว้ลูกนะครับ ประมาณ ต้นละลูก2ลูกนะครับ เพราะว่าเป็นต้นเล็กเพราะว่ายังไม่ได้มีการบำรุง ต้นก็ยังไม่โตนะครับแล้วก็แค่ ลองไว้ลูกแล้วก็แต่ยังไม่ได้ห่อนะครับตอนนี้ไม่ได้ห่อ จริงก็ควรห่อได้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ห่อ ก็มีทั้งหมด ต้นปลูกจากกิ่งตุ้มตอนนะครับตัวนี้ปลูกจากกิ่งตุ้มตอนนะครับ ก็มีอยู่ 5-6 ต้นครับสอง หงเป่าสือ ส่วนกิมจูเราก็จะมีอยู่นะครับกิมจูก็ยังไม่ได้ไว้ลูกมากครับไว้ ต้น2ต้นทั้งหมดนี้ก็ปลูกจากกิ่งจิ้ม ตุ้มตอนหมดเลยนะครับ ปลูกจากกิ่งตุ้มตอนทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นกิมจูนะอายุ7 เดือนนะครับอันนี้7 เดือน ปลูก7 เดือนครับ อายุ7 เดือนก็ไว้ลูกแล้วฮะก็ทดลองไว้ลูกนะครับ ประมาณสักต้นละลูกนะยังไม่ได้ห่อผิวก็ไม่สวยครับ แต่เมื่อวานนี้ เอาไปชิมนะครับพ่อเก็บไปชิมนะครับก็หวานนะครับ รสชาติหวานนะครับนี่ก็ตัวนี้ลูก ดูครับตัวนี้เป็น ทดลองไว้1ลูกนะครับก็พอดีเขาโน้มลงมาพอดีนี่ก็โตแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าเก็บได้นะครับกินได้เมื่อวานก็ลูกประมาณนี้นะที่ว่า เก็บไปนะครับ ก็รสชาติหวานนะครับ ไม่ได้ ฉีดยาไม่ได้อะไรนะฮะตอนนี้ไม่ได้ห่อด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ไว้ลูกนะครับ ให้มันโตกว่านี้ก่อนครับ ก็รอดอยู่นะครับรอดทุกต้นอยู่นะครับปลูก ก็มีตายบ้างนะครับช่วงแรกๆนะครับเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ครับ นี่ลูกใหญ่มากครับนี่ ก็โตลูกใหญ่ เรียกห่อเหมือนกันครับ วางโอ้มีแต่มดเจาะโอ้มดเจาะเลย ต้องห่อครับมดเจาะไม่ห่อเนี่ยมดเจาะแน่นอนแล้วก็มันต่ำด้วยครับมันอยู่ต่ำ นะครับก็ทดลองไว้เฉยครับนี่โตแล้วนะใหญ่แล้วฮะ ก็โอเคครับ มาอัปเดตให้ชมครับสำหรับฝรั่ง กิมจูและหงเป่าสือนะครับปลูกด้วยกิ่งตุ้มตอนอายุ7 เดือนครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีการตัดตอนกิ่งด้วยนะครับพอประมาณอยู่ โอเคครับสวัสดีครับ